ไม่กินไม่มีใครเอาสักวางก่อนมั้ย
ไหนอะลูกหนึ่ง
อืมวันที่เก้ามีนา
อยู่ มันมีสามลูก
เอาอีกแล้ว พี่หาเรื่องจริง
วันนี้
เอาไม่ดีจะได้ลง ยูทูบ
ท่านฤาษีได้เดินทางมา ฉันภัตตาหารเพล
หันบ้านกับเราเลย
<laughs> ท่านฤาษีฉันอะไรครับ พวกมันพวกเผือกหรือว่ากิน
อ๋อวันนี้ลาบหมู
อ้าวโอ้
<laughs> เป็นลาบปากด้วยป้าปี
โอ้
แล้วก็ลาบปากด้วย
ลาบปากด้วย
โอ้โห
วันนี้ลาบปากไม่ใช่ลาบหมู
โอ้โหกินกับลาบหมูด้วยอ่ะ
มัน
เป็นไงครับรสชาติ
แซ่บครับ
แม่ค้ายังโสดนะครับ
อืม
แม่ค้านี่โปรโมทตลอดเลยโสด
โอ้เป็นเป็น
อ๋อเขาโสดเหรอ
โสด
อ่อนอ่ะ จะไม่มีแฟน
อืมมีครอบครัวเหรอ
เออ
แม่ค้าร้านไหน
เออ ร้านไหนร้านไหนอ่ะ
ร้านยายออนอ่ะ
ก็ว่าอยู่
เออ
อืมวันนี้อาเจี๊ยบเขาปิดร้านเนี่ย
ก็ว่าอยู่
อืม สารกินไอ้ใบอันนั้นให้โชว์หน่อยสิ
เอาสันเอา
เออนี่โอ้โห
ฤาษีไม่กินไม่กินเนื้อสัตว์
เออ
ไม่เป็น
ไม่กินเนื้อสัตว์หรือกินลาบหมู
ลาบหมู
<laughs> ลาบปากบอกว่าลาบปาก
นี่
พี่อ่อน
อื
เขาเขาบูชาพญานาคฤาษีเราบูชาเต่า
ม
อืม
หาเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปอยู่กับลุงพล
เดี๋ยวแฟนคลับลุงพลเล่นงานหรอก
อืม
แฟนคลับลุงพลเยอะเลย
แล้วกินข้าวอิ่มนี่ ไปนั่งสมาธิไหมนี่ หรือไปนอน
น่าจะนอนอ่ะ
กินกินข้าวอิ่มมันขึ้นจะนอน
นอนทำสมาธิ อืม
เดี๋ยวไก่เปลี่ยนใหม่แล้วนะ
อือฮึ
เอาหลังฤาษีมากินข้าวเรา ฤาษี ไปเอาทานออกจากเตา ไปงานไปงาน ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเรา ไก่ว่าโอ้หัวหน้าเกิดสงสัยแอบมาดูเรามั้งพี่ออง